สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีกันย์ค่ะ ในช่วงเดือนเมษายน 2563 ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดวันที่ 23 สิงหาคมถึง 22 กันยายน ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่หรือฝั่งของไพ่ มันอาจจะสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค <laughs> มา เดี๋ยวมาเริ่มดูกันค่ะว่า ที่ผ่านมาชาวราศีกันย์ คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Hangman The Hermit Nine of Pentacles 9 เหรียญ The Death Two of Pentacles 2 เหรียญ ชาวราศีกันย์คะที่ผ่านมา คุณค่อนข้างมีความคิด ตรึกตรองในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างมากนะคะ คุณค่อนข้างใช้ เขาเรียกนะ ใช้สติ ใช้ความคิด ความรู้สึกของคุณอะ อยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร อยู่เฉยๆเพื่อคิดทบทวนภายในจิตใจของคุณนะคะ ว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี ความสัมพันธ์เนี้ยที่มันจบไปแล้วเนี่ย คุณจะเอายังไงกับเรื่องนี้ดี กับความสัมพันธ์นี้ดี กับคนที่จบกันไปแล้วดี คุณมีความลังเลอะค่ะ เพราะคุณมีความลังเลในเรื่องนี้ เพราะว่าการที่คุณได้ออกมาเนี่ย คุณออกมาอยู่ด้วยตัวคนเดียว ออกมาเหมือนปลีกตัวออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ย ความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วเนี่ย คุณออกมาแล้วคุณนิ่ง ออกมาเพื่อปลีกตัว เพื่อถามกับตัวเองว่า สรุปแล้วคุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม คุณยังคงรู้สึกกับคนที่เคยจบกันไปแล้วอยู่ไหม ลังเลว่าคุณจะจบความสัมพันธ์นี้ไปเลย หรือคุณอยากจะกลับไปหาคนที่เคยจบความสัมพันธ์กันไปนะคะ คุณมีความลังเลสองเรื่องอะค่ะว่า คุณจะ กลับไปหาคนที่เคยจบความสัมพันธ์หรือ คุณเลือกที่จะอยู่ด้วยตัวคุณเอง เลือกที่จะไม่มีเขาแบบนี้ ในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างใช้ความคิดความนิ่งอย่างมากนะคะเพื่อที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคนที่ชาวราศีกันย์คิดถึงในช่วงที่ผ่านมา เขาเป็นอย่างไรนะคะมาดูกัน Ace of Cups 8ถ้วย Ace of Pentacles 1เหรียญ Nine of Cups ใครนะ <laughs> อัศวินถือถ้วย อันนี้ Queen of Swords ค่ะราชินีดาบ แล้วก็ Ten of Pentacles 10เหรียญ คนที่ชาวราศีกันย์คิดถึงนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย แน่นอนเลยว่าเขาได้มีการเดินออกมาจากความสัมพันธ์จากความรู้สึกเดินออกมาจากความรัก ของคนคนหนึ่งเพราะเขารู้สึกว่า มันยังไม่รู้สึกเติมเต็ม อย่างแท้จริงการที่เขาได้รับความรักหรือความรู้สึกจากคนคนนี้ เขารู้สึกว่ามันไม่อะมันยังไม่ใช่ มันยังรู้สึกว่า มันยังไม่พอ มันไม่ใช่ว่าเขาโลภมาก ที่จะอยากได้ความรักเยอะๆนะคะแต่มันหมายถึงว่าการที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันได้พูดคุยกันได้ มีการ คบหาพูดคุยกันเนี่ย เขารู้สึกว่า มันเหมือนเขา ถูกแบ่งความรักอะมันยังได้ไม่เต็มอย่างที่มันควรจะเป็นอะอย่างที่เขาควรจะได้รับอะเขารู้สึกแบบเนี้ย เขารู้สึกว่า เขาตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความรู้สึกเนี้ยเพราะเขาคิดแล้วว่ามันยังไม่ใช่อ่ะ มันยังไม่ใช่สิ่งที่เขาควรได้เท่าเนี้ย เขาควรจะได้เหมือน ความสัมพันธ์มันอาจจะ ไม่ชัดเจนหรือว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่ถึงขั้น ที่จะแจกแจงสถานะว่าตอนนี้เป็นอะไรกันหรืออะไรเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่า ถ้ามันไม่ได้อย่างที่เขาต้องการถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่มั่นคงพอถ้าคนคนนี้ที่เข้ามาคุยกับเขาพูดคุยกับเขา ยังไม่ได้จริงใจกับเขามากพอ เขายังไม่รู้สึกถึงความรักจากคนคนนี้มากพอ เขาเลือกที่จะตัด แล้วเดินออกมาดีกว่า ประมาณนี้นะคะ เพราะเขาต้องการคนที่มีความมั่นคงกับเขาค่ะ เขาต้องการมีความรักที่มั่นคง ต้องการ คนที่สามารถใช้ชีวิต อยู่กับเขาได้ สามารถพัฒนาไปเป็นคู่ครอง คู่ชีวิตของเขาได้ เป็นคนในครอบครัวของเขาได้ เขาต้องการความสุขแบบเนี้ย คนที่สามารถพัฒนา แล้วเป็นครอบครัวกับเขาได้ เขาไม่ได้ชอบความสัมพันธ์ที่จะมาเล่นๆ มาแอะแอะเฉยๆนะคะ คือ ถ้าเข้ามาต้องจริงใจแล้วก็ ซื่อสัตย์กับเขาอ่ะ ถ้าไม่ดีเขาก็ไม่เอา แบบนี้ค่ะ เขาเป็น Queen of Swords แบบเนี้ย คุณเข้าใจใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ในช่วงเดือน เมษายน 2563 สถานการณ์ความรักของชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน โอ้โห เปิดมาก็10ดาบ แจมร่มนะจ๊ะ Page of Wands ค่ะ เด็กถือไม้เท้า Seven of Cups นะคะ 7ถ้วย Queen of Cups ราชินีถ้วย The Strength ชาวราศีกันย์ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ 2563คุณมีความรู้สึกที่ เจ็บปวดรวดร้าวในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันมีการจบกันไปนะ มันไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้สึกนะคะ คุณรู้สึกมาก คุณรู้สึกเจ็บ เจ็บปวดที่ไม่สามารถ ที่จะให้ Queen of Cup คนเนี้ย คนที่เขาดีกับคุณมากๆเงี้ย อยู่กับคุณได้อะนะคะ คุณมีความรู้สึกยังเสียใจและรู้สึกเจ็บปวดนะ ที่ความสัมพันธ์นี้มันจบกันไปแล้ว ทั้งคุณและเขาก็มีความเจ็บปวดซึ่งกันและกันนะ ไม่ต่างกันนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนค่ะ จากความสัมพันธ์ที่มันจบแบบเจ็บปวดแบบเนี้ย มันมาจากการที่ ใครคนใดคนหนึ่งมีการลังเลในเรื่องของการตัดสินใจอะ เนื่องจากว่าเขาอาจจะมีคนคุยหลายคน อาจจะมีคนเข้ามาให้คนเลือกหลายคนแล้วไม่เลือกสักที มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบ และเจ็บไหมก็เจ็บสิ เพราะเลือกไม่ได้ เพราะไม่รู้จะเลือกใคร หรือ ยังไม่อยากเลือก ยังคงทำตัวเป็นคนที่ เจ้าชู้ยังคงแบบ ไปได้เรื่อยๆยังทำตัวดื้อรั้นยังดันทุลังที่จะมีตัวเลือกเยอะๆและไม่ตัดสินใจมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้จบไปในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ชาวราศีกันย์ ความสัมพันธ์แบบเนี้ย ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมา ก่อนหน้าเนี้ยที่มันเป็นแบบเนี้ย ไอ้ความไม่ตัดสินใจอะไรแบบเนี้ย การที่ไม่เลือกอะแล้วมันจบอะ ช่วงเดือนเมษายนคุณจะมีความรู้สึกที่อยากจะ เหมือนอยากได้โอกาสใหม่นะคุณอยากมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเขาเรียกอะไรไม่ได้มีความสัมพันธ์ใหม่กับคนใหม่ด้วยสิ เป็นการอยากขอเริ่มต้นใหม่กับคนที่เป็น Queen of Cup คนคนนี้ที่คุณเคยคนที่คุณเคยรู้จักอะ คุณอยากให้คนคนนี้กลับมาหาคุณคุณอยากเริ่มต้นกับคนคนนี้คุณรู้ว่า คนคนนี้เป็นคนที่ จริงเขาเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะเขาเป็นคนที่ก่อนหน้านี้ ที่ได้พูดคุยได้รู้จักกันอะคนคนนี้เป็นคนที่อ่อนโยนและเป็นคนที่ ให้คุณทุกอย่างอะ ความรู้สึกก็ให้คุณแบบเต็มอะคุณสัมผัสได้คุณเลยรู้สึกว่า คุณยังอยากเริ่มต้นกับคนคนนี้คุณอยากพูดคุยกับคนคนนี้ใหม่อีกทีอะเพราะคุณรู้ว่าก่อนหน้านี้คุณก็ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้เนาะ หรือคุณเนี่ยแหละ มันยังคงมีความแบบ ยังคงดื้อยังคงเจ้าชู้ยังคงให้ Queen of Cup เนี่ย คอยตามใจอย่างเงี้ยคุณรู้ว่าเขาตามใจคุณนะคุณเลยเลือกที่จะเป็นคนแบบนั้นนะ คุณยังอยาก ก็คือคุณ ยังอยากที่จะติดต่อสื่อสารอยากพูดคุยกับคนที่เป็น Queen of Cup นะคะ ธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก คนที่เคยอ่อนโยนกับคุณคนที่เคยให้คุณทุกอย่างคนที่เคย เขาเรียกอะไรอะเต็มที่กับความรักกับคุณอะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าในช่วงของเดือนเมษายนคนที่ชาวราศีกันนึกถึง อาจจะเขาเป็นอย่างไรมาดูกัน Four of Cup 4ถ้วย Ten of Cup 10ถ้วย King of Wands ราชาถือไม้เท้า Page of Cup เด็กถือถ้วย Six of Pentacles 6เหรียญ คนที่ชาวราศีกันนึกถึงนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน สถานการณ์ความรักที่จะเกิดขึ้นกับเขาอะ แน่นอนเลยมีคนที่อยากจะ มุ่งหน้า มีความรู้สึกดีกับเขาอะ คนคนนี้ มีความแบบ เต็มที่อะอารมณ์แบบ อยากเข้าหา อยากกลับมาอยาก ขอโทษอยากพูดคุยอยากยื่นความรักให้ใหม่นะอยากยื่นถ้วยให้ใหม่เงี้ยอยากที่จะพุ่งเข้าไปยื่นถ้วยให้ใหม่ นะคะ เพราะอะไรเพราะว่า ในที่ผ่านมา กับความสัมพันธ์ ต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าอ๋อ มันเป็นเพราะว่าที่ผ่านมา เขาไม่เคยให้ เท่ากับที่เขาได้รับ ความรักที่เขา เคยให้กับคนคนนี้ มันไม่เท่ากับที่คนคนนี้ให้เขาไปอะไรแบบนี้ค่ะ เขารู้แล้วว่า ก่อนหน้าเนี้ย ความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคแล้วอยากจะกลับมาขอโทษเนี่ยพอรู้แล้วว่าก่อนหน้านี้ที่ทำไปเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจหรือละเลยความรักของคนคนนี้ไป เลยอยากจะกลับมาขอโทษและอยากมอบความรู้สึกที่ดีใหม่อยาก ให้มันเป็นความสุข สมบูรณ์กันใหม่อ่ะ อยากสร้างความสัมพันธ์นี้ให้มันสมบูรณ์กันใหม่ แต่มองว่าคนที่ชาวราศีกันนึกถึงอ่ะ ถึงแม้ว่า คนคนนี้เข้ามา พร้อมและอยากจะขอโทษหรืออยากจะขอมอบความสัมพันธ์ใหม่ๆอยากแก้ตัว อยากขอโทษ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากให้เป็น10ถ้วย แต่มองว่า เหมือนเขาจะยังนิ่งๆนะคะเขาจะยังคง แป๊บนึงนะยังคงแบบ แป๊บนึงแป๊บนึงแบบอะไรเงี้ยแบบ ยื่นมาก็จริงแต่แบบยังไม่พร้อมที่จะรับอะ เขายังไม่พร้อมนะคะแต่มันไม่ใช่ว่าเขาเกลียดหรืออะไรแต่เขายังรู้สึกว่าในอารมณ์ข้างในของเขามันยัง ไม่พร้อมพุ่งไปหามันยังอยากอยู่เฉยๆขอคิดนิดนึงอะไรแบบเนี้ยแป๊บนึงแป๊บนึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะอารมณ์อะประมาณเนี้ยเลยอะค่ะ โอเคนะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ในช่วงของเดือน เมษายน พูดเยอะจังเมษายนไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีกันค่ะมาดูกัน The Wheel Knight of Wands นะคะ อัศวิน ถือไม้เท้า Seven of Swords น้องอลิสบอกว่า Law is not justice Rules that are not fair กฎที่ไม่ยุติธรรม โอเค สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำชาวราศีกันนะคะ คือ ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ย The Wheel มา นั่นแปลว่ามันมีการวนกลับมาของคนเก่าๆ การได้พูดคุยกันกับคนเก่าๆ ซึ่ง คนคนนี้ เขาอาจจะตัดสินใจคุณไปแล้วด้วยที่เขาอาจจะยังไม่ได้ ฟัง ความคิด ฟัง คำอธิบายจากคุณโดยตรง คนคนนั้นนะเขาตัดสินใจเขาตัดสินคุณไปแล้วกับการกระทำก่อนหน้านี้ว่า คุณเป็นคนเจ้าชู้คุณเป็นคนที่แบบ ไปเรื่อยๆ friendly ตลอดไหลไปเรื่อยไม่หยุดที่ใครอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เขาตัดสินใจว่าคุณเขาตัดสินใจไปแล้วว่าคุณเป็นคนแบบเนี้ย คุณเป็นคนที่ชอบทำอะไร ซุ่มซุ่มซ่อนซ่อนทำอะไรลับหลังมีแผนการทำอะไรไม่บอก ลับลมคมในเป็นคนที่แบบ แอบคุยคนนู้นไปเรื่อยแอบคุยคนนี้ไปเรื่อยมันเลยทำให้คนคนนี้ตัดสินใจไปแล้วว่าคุณเป็นคนแบบเนี้ยซึ่งสิ่งที่ไพ่อยากบอกเลยอะก็คือ ถ้าคุณอยากให้เขารู้อะ ได้โปรดเถอะ อธิบายความจริงกับเขา ว่า สิ่งที่เขาตัดสินใจคุณไปแบบเนี้ยคิดว่าคุณเป็นคนเนี้ยที่จริงมันไม่ใช่นะคุณไปอธิบายกับเขาไปบอกเขาว่าที่จริงแล้วการที่คุณทำแบบเนี้ยมันไม่ใช่ว่าคุณเป็นแบบนี้จริงๆนะมันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่คุณทำแบบนี้ไปอ่ะขอให้อธิบายและพูดคุยกันนะคะ ไม่งั้นเขาจะคิดว่าคุณเป็นคนแบบนี้แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณอีกอ่ะ สิ่งที่พยายามบอกอยากแนะนำก็คือ ให้อธิบายกับเขาโดยตรงอะไรอธิบายความจริงอธิบาย เขาเรียกอะไรนะ อธิบาย คัดค้านในสิ่งที่เขาคิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะที่จริงฉันไม่ใช่คนแบบนี้นะอะไรเงี้ยฉันอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณนะแต่แบบเฮ้ยแต่แบบอะไรเงี้ยเข้าใจไหมคะชาวราศีกัน แต่ถ้าคุณเงียบอะเขาก็จะคิดว่าคุณเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นคุณต้องไฟนะคะคุณต้องต่อสู้อย่าให้เขาเข้าใจผิดกับคุณแบบนี้นะมันไม่โอเคนะคะโอเค มาเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ราศีอะไรดาวอะไรธาตุอะไรที่มีอิทธิพลกับชาวราศีกันในช่วงเดือนเมษายน 2563 มาดูกัน พลูโต ราศีพิจิก Saturn ราศีมังกร Mars ราศีเมษ โอเค อะไรนะ พิจิก มังกร แล้วก็เมษ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย